ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องกัปตันดัมซิ่งนะครับผม
ครับ
มา เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะหลังจากที่
รอครับรอคุณนักผู้ใด ถือว่าสบายดีทุกทุกท่านนะครับ FC
เชื่อม บานพับเสร็จนะฮะ
กัปตันครับ
เราจะลองนะฮะยกบานประตูเข้าไปติดตั้งดูเนาะ
เออเดี๋ยว
ว่า
อ่า
ลงตัวหรือเปล่าหรือว่าต้องแก้ไขยังไง
เออต้องให้บอก
ตั้งประตู
เพราะ
ให้บอก
แล้วนะ
เมื่อกี้ผมเต็กเต็กไว้นิดหน่อยนะฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว
ครับยังไม่ได้ยึดยังไม่ได้ยึด
ปิดปากได้เนาะ
ยังไม่ได้ไล่แข็ง
โอ้
ไป
บานแรกเลย
เดี๋ยวจะตั้งกล้องไว้ตรงนี้แล้วกัน
คือมาถึงพี่เอกก็ทำจะเสร็จแล้วนะ
เหรอ
อืมทำตั้งแต่เช้าอ่ะ
ตีห้าป่ะ
โอ้พี่บ่าวสุดยอดมากเลย
ผมขับรถมาตั้งแต่ตีห้าถึงถึงแปดโมงอ่ะ
ยอดเลย ไม่ผมมาตั้งแต่ตี ตีสามมาทำคดีผมอ่ะ
พี่บ่าวทำ
ขับตีห้าถึงแปด
เออ
เสร็จเลย
โมงเสร็จเลย
อย่างนั้นเลย
นะครับผม
มันน่าจะอยู่
โอ้ติดตามเนาะ
ครับผม
ได้ผมถ่ายคลิป
ได้ได้ได้
เนี่ย
เดี๋ยวเราไป
แบบว่า
ไปเดี๋ยวพี่เปิดมา
อันไหนในบน
เออ
ตอนนี้เราก็จะทำการติดตั้ง
ในล่างได้หมด
เออเดี๋ยว
ประตูกันนะครับ
เดี๋ยว
อย่างนี้บ่ไปหามไปก็ไป
เออไป
จะจะเปิดได้ไหมพี่บ่าวมือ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 หนัก
เออ เออไม่ได้เลี้ยงหรือเปล่าเนี่ย
ฮะ
เลี้ยงหรือเปล่า
ผมไม่ได้เลี้ยงพี่
โอ้ย
ระวังแผ่นเรียบนะ
โอ้ เออตัวเลี้ยงสักอาทิตย์หนึงอ่ะ
ระวังแผ่นนี้นะ โอ้โห
เอาอันนี้ออก
เนี่ย
เอาบันไดออกก่อนดีกว่า
ได้มาแค่สามร้อยลิตรอาทิตย์หนึง เออ ได้มาง่ายเนาะ
ฝั่งไหนไอ้บานพับอยู่ฝั่งไหนพี่บ่าว
เลี้ยงไข่
เออ
ฝั่งนี้เหรอ
ฝั่งนี้
เคโล
ฝั่งนี้เหรอ
ฝั่งนี้
นี่ไงตอนนี้แหละ
ฝั่งนี้เนาะ
อืม
อ่า
โอ้สวยจังเลย
ยัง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 
อย่าโอ้โอเค
ถ้าไข่ขี้เกียจผมเลี้ยงพี่บ่าวอยู่
อ่า มาพี่
เออ
เออ
ไม่น่าใช่โอ้โห
จำใส่
ดูบานนี่ โอ้
มองเอาไว้
เอาไว้ถ่ายรูปข้างนอกให้หน่อย
โอ้
หืม
ฟังอะไรมาพับ
ไอเอ
อ้าว
ฟังนี้บ่
น่าจะฝั่งนี้หรือเปล่าไอ้กี้
ิร์ธ ไอเอิร์ธ
ฟังไอ้กี้อ่ะ
ผมนึกว่าจะเอา
ไอ้กี้ว่าแบบนี้
ไม่ใช่ไม่ใช่อยู่ฝั่งฝั่งข้างหน้า
สีชมพู
เปลี่ยนชื่อเลย
โน่นน่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยว
ฝั่งนี้บอก
เออ
ไหน
ได้ที่ผมผมผมแยกกันไป
อะไร
หมุนหมุนหมุนเนาะ
เออเราเราลงล่างขึ้นบนบนลงล่างเลย
เดี๋ยวบาดมือมากเลยนะเนี่ย
เดี๋ยวเราต้องจับดีๆ
เออระวังนะระวังนะระวังบาดมือนะ
ไหน
ใช่
เดี๋ยวเลือดไหลจะออกนะ
เออเอ้ยเอ้ยไอ้ยเมื่อกี้ใช่แล้ว
เอาเมื่อกี้ใช่แล้วเหรอไอ้ย
เออจะเร็ว
พับมาด้านนอกด้านนอกนะ
าอุ้ย
ไม่ใช่ด้านในแล้ว
เออ
โอ้ย
เดี๋ยว
อืม
เออ
ไม่น่าเลย
พี่บ่าวนี่แม่
ไม่น่าเชื่อพี่บ่าวเลย
ได้ แก้ไขได้แก้ไขได้
ผมก็เลยหย่อนลง
ไม่เราลองลองมันจะเข้าในสองฝั่งหรือเปล่า
อ๋อลองเชิงใช่ไหมลองเชิง
อ่า อ่า อ่าอ่าเป็นอย่างนั้นแหละ
เราก็จะรอบตัวไป
ลองเชิงว่าผมจะตามหรือเปล่า
ได้
เดี๋ยวน็อตก่อน
เออ
น้อยไปข้างนอกเลย
โอ้สีชมพูเลย
โมตู้
ตัน
อืมเอาเอา
อืมปึ๊บ
เออ
มา
อ๋อทางนี้เหรอ
ทีนี้ฮะ
ผมว่าแล้วตรงทางนี้แหละ
เนอะ
ผมว่าตอนตอนแรกแล้ว
ได้
ผมคิดอยู่ในใจผมอยู่
เอาอะไรลองสักหน่อยนึงเอ๊ะมันประมาณห่างเยอะไหมนะ
ฮะ
ห่างเยอะเปล่านิดเดียว
ไม่เยอะนะ ประมาณห้าเซนอ่ะ
เดี๋ยว
ครับ
ได้เดี๋ยวอ่ะ นี่ปึ๊บ
เออ
ได้อะ
ขอบขอบด้านในอะโอเคอยู่ แต่ว่าด้านนอกนี่ไม่แน่ใจ
อ่า นี่นี่นี่ติดด้านนอกนี่เลย นี่แนวนี้เลย ถูกต้องใช่
เออ เออเจียวเลยอันนี้น่าได้สักตัวหนึงก่อน
ลูกสู้ออกมาเร็ว
อะยิง นับให้หน่อย
นี่ก็ขนมที่ FC ซื้อมาครับผม ขอบคุณมากครับ โอ้ เยอะแยะจังเลย FC นะ
ดูตัวไหนครับ
โอ้
ตรงกลางก่อนก็ได้
ดูแล้วมีความสุขนะครับผมให้ขนมแล้วมีความสุขจังเลย
ยิงริมเลยเหรอ
อ่ายิงยิง
อืม
นี่ยิงกลางเลย
เอาเลยครับ
ยิงกลางไว้ตัวหนึ่งเออ
เออเอา
เปิดเปิดออกมาหน่อยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่แหละ
ได้ไหม
อะ ลองก่อน
เปิดออกไปอีกนิดนึงครับ
นัดดำหน่อยนัดดำมา
ครับผม
อะ
โอเคโอเค โอ้แต่
ข้างล่างตัวอะเห็นป่ะ
ริวแน่นครับ
อะข้างล่าง
พลากตัวหนึ่งเนาะ
โอ้
อ่าข้างล่างตัวหนึ่งบนตัวหนึ่ง
สวยจังเลย
วู้ไปเอา
เออเกี่ยวเนาะ เออ เออเปิดเปิดอ่านเลย เอออ่าอาซาเลย
อ่าเรียบร้อยครับ
โอ้ เก่งจังเลย
เดี๋ยวลองปิดดู
ยอดบน
โอ้ทำยังไงนี่
ลองดูไหม
อ๋อใส่กระบวนป่ะจะซื้อ
พี่ วันนี้ วันนี้
เอาลอง
ซื้อตัวป่ะ
เอาให้เสร็จเลยบ่
ดูก่อนก็ได้
เออเก่งจังเลย
ติดเลยติดอะไรติด
เดี๋ยว นะ
ยิงบนก่อน
เดี๋ยวก่อน
อยู่บนตัวหนึ่งเนาะ
งั้นยังไม่บากนะเนี่ยลองถ้างั้นก็ต้องบาก
ติดไม่เข้านะครับเมื่อกี้
อันนี้คือ
มาเราเราเรา
ลองแบบไม่บากก่อน
เรา
ถ้ามันติดเดี๋ยวเราต้องบากตรงนี้เข้าไปเนาะ
ปิดเลยปิดเลยดูมันติดตรงไหนมันนิดเดียวอยู่นี่
เมื่อกี้มันติดขอบนิดๆนะ
เออเราเราดู
ลองยิงด้านบนก่อน
มันโค้งไง
ครับ
มันโค้ง
ด้านบนก่อนอะ
ประตูมันโค้งไม่วงกบมันโค้ง
กินเลยไหม
อ่า
เอาเลยเอาเลย
เอามีดมาถางออกมาถางออก
เออเลี้ยวกบกบเลี้ยวๆหน่อยทำอยากจะเออ
เอากบมาเรีย
เอออะเราไปดิเดี๋ยวมันดูก่อน
เอาลองดู ได้ไหมติดไหม
เออ
โอ้โห
นิดเดียวเอ้ย
ตรงไหน
ติด
นี่
นี่
นิดนึง
นี่นี่
ติดตรงนี้สิบะพี่
ตรงนี้ตรงกลางมันโค้งไง
ตรงกลางนิดเดียวมันเอ็นเข้าไป
อืม
ถ้ามีอะไรบีบ
แต่ว่าหัวบนเนี่ยได้อยู่
มีอะไรบีบได้เยอะเลย
ไม่เข้า
บนล่างอะใกล้เคียง
ดูมันกบเราจะโค้งไง
เนาะ
ติด
ติดตรง
อ่า
ตอกตอกไปทางนี้บ่
กลางนิดนึง
เออตอกไปได้ปะล่ะ
ตอกนี่บ่
เออ
อีกนิดเดียว
ไปตอกได้ก็โอเค
หา
เดี๋ยวนะ
หาอะไรมาบีบ
เอาปอนปอนบี
มีแม่แรงบีบป่ะ
หาไม้ กรีดตรง
เอาค้อนปอนทุบเหรอ
อัดตรงนี้ซ้ายขวาออกเนาะ
เออเนาะ หาไม้กี่เอ้ยหาไม้ค้ำเราตีลงนี่
คำซ้ายขวาแบบนี้บ่
หาไม้ตัดแล้วก็
โอ้เออ
ดันแล้วก็ล็อก
บีบเนาะ
เหล็กเออ
แล้วก็ล็อกตัวนี้ไว้
ตัดไม้เลย
เมมันอ้าออกมา
ครับ มันจะได้ติดแค่ตรงนี้ตรงเดียวอะตรงกลางเนี่ย
โอ้คิดเหมือนผมเลยพี่บ่าว
เออแล้วตรง
ติดไหม
FC ล่าสุดนะครับ ก็ตรงนี้เนาะวงกบมันมันเด้งออกไปนิดนึงตรงกลางนะฮะ
อ๋อเนี่ย มันโค้งๆตรงนี้เลย
เออ
แต่ด้านบนอะได้อยู่
เนี่ย
ใช่
ด้านล่างก็ได้นะติดตรง
ข้างบนก็มันสนิทแล้วแต่จะ
เออ
นี้นิดเดียว
มันจะเห็นเป็นรูตรงนี้นะ
มันโค้งไง
เดี๋ยวเราจะหาไม้นะมาดันวงกบตัวนี้เข้า
แถวนี้
แล้วก็ล็อกไว้เนาะ
โอเค เดี๋ยว
ให้มันติดกับเสานะ
เดี๋ยวเลย
เดี๋ยวเราดูว่าแก้ไขได้หรือเปล่า
เอา ไม้มาดัน
เออ
ก็เมื่อกี้วางแผนกันเนาะว่าเดี๋ยวจะตัดไม้มาเตรียมไว้ค้ำตรงนี้นะท่านเดี๋ยวเราจะดีดนะ
ตั้งแต่ปีสองตั้งแต่ทำบ้านนู่นน่ะ
ดีดวงกบให้มันไปชิดกับเสา แล้วก็จะล็อกตัวนี้ใหม่
ตกปลาดิไหนปลา
เสียบตัวนี้ล็อกเข้าไปนะลุ้นว่าเราจะแก้ไขปัญหาได้หรือเปล่านะซึ่งตอนนี้พี่กำลังตัดไม้นะเพื่อเตรียมไว้ค้ำเนาะ
โอ้ เออ เออ
จังหวะเราดีดเข้าไปเราต้องเอาไม้ค้ำไว้ก่อนนะก่อนที่จะมาล็อกตัวนี้ได้
เออ
เดี๋ยวเลื่อนยังเยือนอยู่ เพราะว่าถ้าเราตอกลงไปเนี่ยมันอาจจะอาจจะไม่เข้าเพราะมันมันมันค่อนข้างแข็ง
ได้
นะถ้ามีแม่แรงเราดีดบีบเข้าไปเลย
เอาไหมเออ
บีบเข้าไปแล้วตอนนั้นล็อกไว้เนาะ
ครับ
แล้วเราก็ไปเชื่อม
ไอ้ตีตีตีรถได้เลยได้เลย
ลองตีดูก่อนไหม
ตีเลยได้เลยได้อยู่
อะลองดูมาลองดูเผื่อได้นะ
แต่มันเต็มยาวเกินไหมน่ะอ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 ่ะ
อุ้ยได้ได้ได้
ได้ดิเด็กไม้ไม้ยาวยาวเกินตัดออกหน่อย
ตามได้ปะ
ตัดอีก
นิดเดียวนิดเดียวประมาณ
ตัดเส้นหนึ่ง
เซนหนึ่งอะ
ครับผมครับผม
ฝั่งนั้นก็ได้
เยโค
มีลุ้นครับ มีลุ้นว่าอาจจะไม่ต้องใช้แม่แรงก็ได้เมื่อกี้ลองตอกแล้ว
รู้เนี่ย ไม่ต้องไม่ต้อง
มันขยับอยู่
อืม ใช่
มันขยับอยู่
ครับผม
พอมันขยับไปสักประมาณสองเซนหนึ่งหรือสองเซนเนี่ยเราก็ล็อกมันขึ้นไปเลย อะลุ้นนะฮะลุ้น ว่าจะติดได้หรือเปล่านะครับ แล้วเขาปอนอยู่ไหนน้องปอนยังไม่มาเนาะลืม
เดี๋ยวปอนไปทำมันอยู่
หืม
คนละปอนกันเนาะ
เอาข้างในข้างในข้างในนอนจะได้ตรงนี้ได้ใส่ประตูเลยปิดประตูดูลองดู
มีบ่
ลุกลุกกันเนาะเอาข้างนอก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 เลย
เหมือนเหมือนจะสั้นแล้วทีนี้
เอาข้างนอกนี่เลย เออเอาเอาไม่น่าเลยไม่น่าพูดเลยผมเออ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 
โอ้ โอ้โห
เออโอ้เออโอเค
อีกนิดนึงอีกนิดนึงอีก
ได้ไหม
พับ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 โอ้เก่ง
นิดนึงได้ไหม
โอ
จังเลยไอ้กี้เอ้ย
้ได้ได้ได้
เห็นไหมผมผิดอะดีไหม
โอ้เกือบสนิทลองลองลองปิดเข้ามาดู
ได้ชัวร์คนนี้ยังไงก็ได้อะให้ติทำไม่ได้อะ
หึหนีบอะไร
หึ
ติดไม้
โอ้
อ๋อติดไม้
อ๋อติดไม้ตรงนั้น
ติดไม้ติดไม้
ได้ละ
เดี๋ยวเราเราตก
ล็อกล็อกล็อกเหล็กเลย
ล็อกเลยล็อกเลยนะ
ตรงนี้
เหล็กล็อกเลย
เพราะแนบแล้วตอนนี้มันโป่ง
อ่ามันได้ชัวร์คนนี้ยังไงก็ได้ละ
ตอนนี้มันก็เลื่อนมันประมาณเซนกว่าแล้ว
ใช่ มันล็อกแล้วก็ปิดได้เลยคนนี้
เดี๋ยวเราพับตัวนั้นล็อกใหม่ก็ได้
บูตีเลยเหรอขอบขอบตีเลย
เชื่อม อยู่ไหม เดี๋ยวถ้าเชื่อมก็
ขอบพับเลย เออจบมันนะตีเลยนะเอามาเอาเลยนี่
อืมลองออกดูเนาะ
เอาเลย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 
อ่ะล็อกเลย โอเค
น่ะได้เลยเอาปิดเลยนี่ชัวร์
ปิดประตูดู
ลุ้นลุ้นครับ FC
ไม่เข้าให้ติ
วินาทีสำคัญครับ
ตีใคร
หลังจากแก้ไขไปแล้ว
ติ ติอีกกี้เลย
เฮ้
นั่นไง
เฮ้ย
เออ
ย
เป๊ะ
โอ้โห
โอ้โห
เลย
นี่พูดเลย
ยอดเลยพี่
ห่างเลยทีนี้
เฮ้ย
มันจะไปเกิน
ไปเลย
ได้ได้
นิดนึงแต่
ไปเลย
ป้า
ว่าได้อยู่
ได้อยู่ได้อยู่ไม่เป็นไรหรอก
อ่ะ
รวมไว้เผื่อหน้าฝนไม้มันพอง
เลยเราให้ให้ดีนะเชื่อมเหล็กข้างในอ่ะปิดปิดไว้ข้างในอ่ะ
ล่าสุด ภารกิจสำเร็จนะ FC
ปิดปิดขอบด้านในนี่นะ
เออทำวงกบไว้อ่ะทำขอบ
อ่า
เหล็กเหล็กเล็ก
วงกบอ่ะ
โอเค
เราอะเหล็กเล็กปิดวงกบ
จบ
โอเคครับผมสุดยอดนะ
ด้านในจบเลย
ถือว่าผ่านแล้ว
ครับรอครับสวัสดีครับ
นะ
อ่ะ โอเคปิดเลย
กินเลยกินยาวนะประมาณนี้
ล่าสุดนะฮะ ร้านใหม่ของ
ของพี่เอกก็ครบแล้ว
นะครับท่านครับผม
พี่เอกเนาะ ประตูด้านข้างติดตั้งสำเร็จแล้วครับผม
นะครับ
อือฮึ
โอ้ลุ้นระทึกกันเลยทีเดียว
ก็เมื่อกี้มีอุปสรรคนิดนึงแต่สามารถแก้ไขได้เนาะ
อือฮึปิด
ครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผม
ใหม่หน่อย
สวัสดีครับ
ครับ นี่ลงตัวเลยเดี๋ยวเราเชื่อมเหล็กด้านในดักไว้ ประตูมันก็จะไม่เลยเข้าไปด้วย
อือฮึ
โอเค
แล้วก็เป็นการบังร่องตรงนี้ด้วยนิดนึง
อือฮึ
สวย ไป.